ฉันมีไอเดียแล้ว หากต้องการทำให้อะโวคาโดมีรสชาติที่อร่อยและก็หวานยิ่งขึ้นต้องผ่าครึ่ง เอาเมล็ดออกมาและราดช็อกโกแลตลงไป หวังว่ามันจะได้ผลนะ เอาช้อนมาตักสักคำ เอาล่ะ ลองกัน โอ้ ออกมาไม่เลว แต่มันไม่อร่อยอย่างที่ฉันคาดไว้เลย ฉันไม่ชอบ แต่ต้องกินอีกครึ่งนึง เฮ้ย โอ้ย ช็อกโกแลตไม่ใช่ทุกสิ่งจริงๆ ฮะสู้ๆนะเจน อ๋อจ้า ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมแล้ว เราสามารถเทช็อกโกแลตใส่เปลือกได้ จะได้ดื่มมันจุกๆ โอ้ เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม และก็นี่คือความสุขที่แท้จริง อืม สุดยอดไปเลย